ถามว่าจริงๆแล้วอะไรเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ทุกคน สมองและจิตใจและร่างกายของตัวเองครับ ไม่มีทางที่จะมีนอกเหนือไปจากนี้ เราอาจจะชี้ไปได้ว่ารัฐบาลแย่ เราอาจจะชี้ไปได้ว่าพ่อแม่ไม่ดี เราอาจจะชี้ไปได้ว่าพันธุกรรมห่วยมากมายมหาศาล แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆแล้วอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันคือตัวเราเอง จิตใจของเราเองและสมองของเรา ตัวอย่างง่ายๆก็คือว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะเป็นยังไง จริงหรือไม่ว่ามันก็มีมีนิสัยบางอย่างที่เราควรแก้หรือถ้าแก้แล้วมันจะดีกว่านี้แต่เรายังแก้ไม่ได้ มีรับรองมีทุกคนพี่ก็มีนะครับ จริงหรือเปล่าที่เราอยากลืมบางเรื่องแต่กลับจำอยากจำบางเรื่องแต่กลับลืม จริงหรือเปล่าที่เราตั้งเป้าอะไรหลาย ๆ อย่างไว้ แล้วบางเป้าก็สำเร็จ บางเป้าก็ไม่สำเร็จ หลายครั้งไม่สำเร็จหลายเป้าเลยด้วยซ้ำแต่บางครั้งก็สำเร็จหลายเป้า แต่ก็ไม่บางเป้าที่มันแล้วถามว่ามันเพราะอะไรก็เพราะว่าตัวเราเองยังไม่สามารถที่จะมีสมองจิตใจและร่างกายที่ align หรือว่าเป็นแปลเป็นไทยก็คือว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและเข้าใจมันและใช้มันอย่างถูกวิธีและมีเทคนิคมีความรู้มีข้อมูลที่เมื่อเอามารวมกันแล้วเนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยสำเร็จนะครับเป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วกันเมื่อกี้พูดเรื่องความสำเร็จส่วนตัวไปแล้วเรื่องความสัมพันธ์บ้างล่ะเราอาจจะอกหักเราอาจจะเป็นผู้หญิงก็ไม่มีผู้ชายที่ดีในชีวิตโดนทิ้งอยู่เรื่อยเป็นผู้ชายก็จีบผู้หญิงไม่ติดอ่าแบบโอ้ยังไงก็ไม่มีแฟนที่ดีจีบใครใครเขาก็ทิ้งหรือมีความสัมพันธ์อยู่แล้วกลับเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีความสัมพันธ์ที่มีปัญหาทะเลาะทุกข์เป็นโรคซึมเศร้าคนรักเสียชีวิตไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่ออันเนี้ยพี่เจอบ่อยมากเลยหาตัวเองไม่เจอหาความฝันไม่เจอไม่รู้ว่าโตขึ้นอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ทั้งหมดอะถามว่าพี่พูดมาเนี่ยไม่รู้กี่อย่างเมื่อกี้นะเกินโหลแล้วนะ <laughs> รวมขึ้นมารวมเข้ามาก็คือจิตใจและสมองเราหมดเลยฉะนั้นสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็หวังว่าจะช่วยแก้ปัญหาเกือบทั้งหมดนั้นได้ไม่มากก็น้อยครับ
ถ้าย้อนไปตอนนั้นน่ะที่พี่ที่เพิ่งเริ่มอะไปเจออะไรหรือเปล่าครับในชีวิตตัวเองทำไมถึงแบบฉันจะศึกษาเรื่องนี้จริงจังแล้ว
จะตอบได้อย่างสั้นเลยเพราะว่าพี่จำได้แม่นเลยคือจริงๆเนี่ยมันเริ่มมาจากพี่ชอบวิทยาศาสตร์ชอบดาราศาสตร์ชอบ astronomy นะฮะคนละอันกับโหราศาสตร์ astrology นะฮะแต่ว่าพี่รู้สึกว่าอยากศึกษาสิ่งที่มันลึกลับและอัศจรรย์ที่สุดในจักรวาลนี้พี่ก็นึกว่าคงต้องศึกษาพวก black hole พวกหลุมดำพวกดวงดาวต่างๆปรากฏไม่ใช่ศึกษาไปศึกษามาพบว่าลึกลับและยิ่งใหญ่ซับซ้อนที่สุดมันคือจิตใจของเราเองไม่ใช่ดวงดาวที่ลึกลับแต่คือจิตของเราที่เกิดดับอยู่ทุกวินาทีอันเนี้ยคือสิ่งที่ลึกลับที่สุดฉะนั้นพี่ก็เลยแบบเฮ้ยผิดศาสตร์แล้วล่ะสงสัยอ่ะจะต้องกลับมาที่จิตวิทยาดีกว่าอันนี้ประการที่หนึ่งประการที่สองคือพี่เนี่ย บ้านพี่อ่านหนังสือทั้งบ้านนะทั้งพ่อทั้งแม่พี่ก็เลยได้ไปอ่านดูนราชันพิภพทรายซึ่งตอนนี้มันเป็นหนังดังมากแต่จริงๆแล้วพี่อ่ะดูมาตั้งแต่หนังยุคก่อนที่พี่จะนู่นอ่ะก่อนเกิดหนึ่งเก้าแปดเท่าไหร่ไม่รู้แล้วก็หนังสือเนี่ยเขาเขียนมานานแล้วคนเขียนเขาเสียชีวิตไปนานละมันจะมีเรื่องของจิตใจพลังจิตอยู่ในนั้นแล้วก็ Foundation ซึ่งตอนนี้ก็เป็นซีรีส์สถาบันสถาปนาพี่ก็อ่านตั้งแต่สมัยนั้นแล้วก็อ่านหนังสืออื่นๆอย่าง ของท่านพุทธทาสอย่างของท่านปอประยุทธ์โตพุทธศาสตร์พี่อ่านแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเรื่องจิตใจมันเจ๋งจริงๆเลยเนี่ยมันมันลึกลับสุดยอดซับซ้อนเลยตัดสินใจโดยไม่ได้ลังเลเลยว่าจะเรียนจิตวิทยา
ศึกษาเรื่องจิตใจตั้งแต่ตอนนั้นตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่
ที่ที่แบบชัวร์ๆว่าแบบฉันจะไม่เปลี่ยนแล้วอะไรเงี้ยประมาณสิบสอง
อืม
สิบสาม
โอ้สิบสองสิบสามเราแบบหลงไหลในสมองแล้วก็เลือกแล้วว่าจะมาทำครับ
จริงๆของหลายก่อนหน้านั้นมาตั้งแต่ประมาณสิบประมาณสิบอะเนาะแต่ว่าไม่ได้มั่นใจจนกระทั่งสิบสอง
ครับ
สิบสาม
ซึ่งตั้งแต่วันนั้นมาก็เป็นสิบปีแล้วที่พี่ขุนเขาทำเรื่องสมองเรื่องจิตวิทยาเรื่องจิตใจมา
ใช่ ใช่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 
ใช่ไหมครับ